สิบเอ็ดโมงเนี่ยเหรอ ไข่ตุ๋นจะเปิดแอร์แล้ว มันเกินไปละมั้ง ฮะ มาสะกิดอยู่นั่นแน่ อันน่ะนั่นน่ะไข่ตุ๋นจะเปิดแอร์ อ่ะเนี่ยพ่อเปิดให้อ่ะให้พ่อเปิดให้อ่ะพ่อเปิดแอร์ให้น้องหน่อย เร็ว พ่อเปิดแอร์ให้ไข่ตุ๋นหน่อยเย็นยังเย็นยังอ่ะเปิดพัดลมด้วยเปิดแอร์ด้วยจะได้เย็นไวๆอ่ะโอเคโอ้โหปิดไปเอาปิดประตูก่อนดิ
ไล่อากาศ
อ๋อไล่อากาศก่อนอ่ะ
ไล่อากาศ
โอเคโอเคโอ้โหเปิดแอร์เย็นแล้วเย็นแล้วโอ้โห ไอ้ขี้หมา
รู้ แม่
น่าจะโดนพ่อเตะแต่แล้วดูที่ละโอ้โห
รู้จริงๆนะ
โอ้โหดูดูดูโอ้โหไอ้ขี้หมานี่อือ โอ้โหโอ้ยแหมเนาะสบายสบายสบาย สบายจริงๆสบายจริงๆอะพอเปิดแอร์ให้แล้วเนี่ยเออโอ้โหไข่ตุ๋นสบายเกินไปละมั้ง อืมอ่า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 โอเคโอเคอ่ะนออย่ากวนแม่นะคันเนี้ยพอแล้วนะทำให้ทุกอย่างแล้วเนี่ย